มาดูกันว่ามีสีอะไรบ้างนะคะทุกคนค่ะ800คนดูก่อนอื่นขออนุญาตขายธูปขายเทียนก่อนเนาะทุกคนนะคะใครอยากได้ธูปไปจุดบ้างคนละ99 บาทคนละ99 บาทพิมพ์99ให้หน่อยทุกคน พิมพ์99ให้หน่อยนะคะทุกคนค่ะ ขายธูปก่อนนะคะธูปจะมี15ชิ้นนะคะบางคนก็แบบแปลกใจว่าทำไมได้10ชิ้นก็เผลอหยิบใส่ไป10ชิ้น 15 ชิ้นนะ15ชิ้นนะคะโอเค ใครอยากได้ธูปนะคอมเมนต์99มานะอ่ะสีอะไรมาว่ากัน สีอะไรมาว่ากันทุกคนคะ เตรียมตัวนะคะ900คนดูขอคนละ1แชร์ด้วย กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน ถ้าเลข1มีนาคมไม่มี4จะไลฟ์สดเอาหน้ามุดกองขี้ควายโชว์ มั่นใจมากล้านเปอร์เซ็นต์มั่นใจมากล้านเปอร์เซ็นต์ ดูดคลิปไปด้วยนะคะทุกคนดูดคลิปไปด้วยนะคะอ่ะ4ของเรา นะคะ42 44และ45ใครรับคำท้าพิมพ์ว่าโอเคมานะคะ42 44และ45 42 44และ45มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ว่ามี4แน่นอนงวดนี้ นะคะ รัฐบาลไทย งวดวันที่เท่าไหร่นะ วันที่16เนาะ งวดล่าสุดวันที่16กุมภาพันธ์เนี่ยหวยออกเนี่ยนะคะไม่เกิน2วัน3วันปล่อยเลขเลยนะคะ จะไปตรงกับสำนักไหนไม่สนใจนะคะจะไปตรงกับสำนักไหนไม่สนใจนะคะไม่ได้ไปก๊อปใครมานะคะทุกคนขา ไม่ได้ไปก๊อปใครมานะคะสูตรใครสูตรมันเลขชอบใครเลขชอบมันนะคะแต่ว่าวันนี้จะมายืนยันว่าถ้าเลข4ไม่มาเนี่ยจะรับผิดชอบต่อสังคมด้วยการเอาหน้าตัวเองมุดกองขี้ควายโชว์ ถ้าเลขงวดเนี้ยไม่มี4จะเอาหน้าตัวเองมุดกองขี้ควายโชว์นะคะตามนั้นค่ะนะคะอ่ะมาว่ากันนะคะ เอาเฉพาะตัวรูดนะเราท้ากันเฉพาะตัวรูดก็คือ4นะคะ แต่ตัวที่ชอบมากที่สุดเลยคุณผู้ชมค่ะคอมเมนต์99ให้หน่อยทุกคน ขอคนละ1ชุดช่วย CF ธูปไปจุดเอง แจ้งให้ทราบกัน วันที่29นี้นะคะวันที่29เวลา 11 โมง 11 นาฬิกาช่วงเช้า 11 นาฬิกานะคะเราจะประกอบพิธีบวงสรวงองค์พญานาค ที่คำชะโนด นะคะ เดี๋ยววันพุธเนี่ยจะเดินทางไปแล้วนะคะ พร้อมกับการจุดธูปรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายด้วย ธูปยังไม่จุดนะคะ ธูปยังไม่จุดนะ ธูปยังไม่จุดนะคะธูปเราจะไปจุดใน พิธีการบวงสรวงองค์พญานาค ที่คำชะโนดนะคะ น้องหนูนาถวายรำนาคาภิรมย์ถวายรำแล้วก็คุณลิต้าธิดานาคีถวายรำนะคะ เดี๋ยวติดตามกันนะคะ เดี๋ยวเราติดตามกันนะคะว่าจะได้เป็นเลขอะไรเดี๋ยวเราจะได้เห็นพร้อมๆกันทั้งคนที่ไปร่วมพิธีแล้วก็คนที่ติดตามผ่านแฟนเพจในช่องทางนี้ด้วยนะคะเราจะได้เห็นถึงการถ่ายทอดสดด้วยนะคะในส่วนของการประกอบพิธีบวงสรวงกันขอคนละ99ไปเลยทุกคนค่ะ วัดดวงรัฐบาลไทยนะคะท้าไปแล้วนะว่าถ้าไม่มีสีจะเอาหน้าตัวเองรับผิดชอบต่อสังคมด้วยการเอาหน้าตัวเองมุดกองขี้ควายโชว์และจะทำให้ดูว่าถ้ามันไม่มีสีจริงๆจะทำให้ดูนะคะ มันทำให้ดูนะคะ นึกออกไหม ถ้ามันไม่มีสีในว่าเดี๋ยวจะทำให้ดูและจะรับผิดชอบต่อสังคมว่า ยังไงอะในความรู้สึกของส่วนตัวนะ ถ้าชอบตัวเนี้ยแล้วไม่ได้มาแบ่งปันให้คนหมู่มากได้เห็นกัน คุณก็ซื้อไปสิฉันก็ซื้อของฉันไปสิแต่ถ้ามันเกิดการแบ่งปันแล้วนะคะทุกคนที่ตามมันไม่ได้ตามแค่การวิ่งตามหรือเดินตามอย่างเดียวมันใช้เงินตาม อย่างนี้ให้4ไปได้นึกออกไหมฮะอย่างให้4ไปเนี่ยนะคะให้42 44 45เนี่ยนะคะคนดูอยู่ประมาณเท่าไหร่900 คน900 คน1,000 คนที่ดูอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนที่ตาม4ไม่ได้ตามเพราะเดินตามนะคะ ทุกคนควักเงินของตัวเองตามนะคะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเราเจ็บเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็คือถ้า4ไปไม่มาจะรับผิดชอบให้ทุกคนดูนะคะเห็นไหมเราก็จะมีจรรยาบรรณของเราเองนะคะอ่ะตัววัดดวงนะคะชอบมากชอบเลย นี่ชอบตัวนี้ แต่ระวังเบิ้ลด้วยนะคะ จริงๆอ่ะ ไม่จำเป็นจะต้องเขียนตัวชอบเลยเพราะให้แค่3คู่เท่านั้น42 44และ45งวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วคือเข้า9นะคะ ตัวรูดเราเข้า นะคะฟันให้เลขทูปก็คือฟัน39แต่มันออก395นะคะ ทูปเราได้391เอ้ยทูปเราได้390แต่มันออก395นะคะ ตัวที่เราชอบจริงๆคือ92กับ93แต่นั้นเนี่ย93เนี่ยไปออกตัวหน้ามันก็เลยบิดเบือนนิดนึงแต่ถือว่าเลข9เรามาเพราะว่าเลข5มันมาปิดท้ายสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะเพราะฉะนั้นก็คือตามต่อนะคะสูตรคำนวณออกมาได้คือ4ส่วนเลขทูปจุดวันที่29เลยวันสุดท้ายของเดือนเลย นะคะจุดวันที่29วันสุดท้ายของเดือน นะคะอ่ะโอเค 4 5ตัวที่ชอบนะ3ตัวคือ2 4 5ไปหาซื้อ lottery กัน นะคะไปหาซื้อ lottery กันนะฮะ 1,300 คนดูขอคนละ1ออเดอร์พิมพ์99มานะคะพิมพ์99มาสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนในการสั่งออเดอร์หรือว่าสั่งบูชาธูปไปจุดนะคะคุณจะจุดวันไหนก็ได้นะคะพิมพ์99ไว้นะคะอ่ะนี่นะทุกคนแคปหน้าจอนะ แคปหน้าจอเลยใบนี้เขียนไว้ตั้งแต่วันไหนอะ ออกหวยออกที่ผ่านมาวันที่16ใช่ไหม16 17 18 19ปล่อยไปตั้งแต่วันที่19ที่ผ่านมาแล้ว นะคะใบเนี้ยปล่อยตั้งแต่วันที่19ที่ผ่านมาแล้ว นะคะ เราไม่รอช้าอยู่แล้วนะคะถ้าเลขต่อไปงวดต่อไปเราก็ปล่อยเลยนะคะไม่เกิน2วัน3วันเราปล่อยเลยนะคะเข้าไม่เข้าอีกเรื่องหนึ่งนะคะเพราะว่าคือสูตรเนี่ยเราจะใช้สูตรเดิมในการถอดในการเอาตัวเลขที่ความน่าจะเป็นมันเอามาแบ่งปันกันอยู่แล้วนะคะอ่ะโอเค 1,100 คนดูพิมพ์99ค่ะใครยังไม่ได้พิมพ์99ใครยังไม่ได้สั่งธูปสั่งนะ คะเอาไปจุดเองดูบ้างนะคะเพราะว่าบางคนอาจจะ มีดวงเกี่ยวกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะบางคนมีเทวดาบางคนสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยทำบุญเยอะดังนั้นเนี่ยเวลาเราทำบุญเยอะสวดมนต์เยอะสร้างบารมีเยอะเนี่ยเทวดาท่านรู้แล้ว แต่เราอาจจะยังไม่รู้วิธีการในเรื่องของการเบิกทรัพย์มาใช้นะคะเพราะฉะนั้นก็คือเราลองไปเปิดโชคนะคะที่เป็นพื้นฐานดวงของเราเนี่ยนะคะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูว่าท่านจะเมตตาเราอะไรยังไงได้บ้างนะคะเผื่อคุณจะได้มีความสัมพันธ์หรือจังหวะของคุณมันอาจจะเกิดโชคปุบปับรับโชคเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าหลายๆคนก็แบบอุ๊ยมาบ่นว่าทำบุญเยอะสวดมนต์เยอะแล้วรู้สึกว่า ยังไม่ได้โชคเลยยังไม่มีโชคกับเขาเลยซื้ออะไรก็เฉียดอะไรเงี้ยลองคุณลองพึ่งพาดวงหรือบารมีของตัวคุณเองดูนะในสิ่งที่คุณพึงกระทำอยู่แล้วนะคะอ่ะโอเคทุกคนแคปหน้าจอนะฮะตัวที่ชอบคือตัวนี้เลยอ่ะทุกคน นี่ไม่มีสี่ ไลฟ์สดเอาหน้ามุดขี้ควายโชว์1 มีนาคมไม่มีสี่เอาหน้ามุดกองขี้ควายโชว์ ฟันที่สี่ชอบ4 ล้านเปอร์เซ็นต์มั่นใจมากและงวดนี้ขออนุญาตท้าต่อว่าถ้างวดวันที่1 มีนาคมไม่มีสี่แม้แต่ตัวเดียว2ตัวบนหรือ2ตัวล่าง เอาหน้าตัวเองมุดกองขี้ควายโชว์รับผิดชอบต่อสังคมโอเครู้เรื่องจบไปนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะถูกรางวัลใหญ่ๆกันนะคะทุกคนรับลาไปแล้วในช่วงนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ